โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับก็อยู่ก็ได้อยู่ฝ่ายในฟังไม่ใช่ฝ่ายในฟัง อยู่กับเครื่อง EF EP ที่1นะครับผม อาจจะสั้นมากๆนะ เพราะว่าผมอยู่ที่สุพรรณนะ หมดมาตัวกันก่อนเนาะ ที่หลังบ้านผมไม่มีอะไรนะฮะผมไม่มีอะไรนะครับ นี่ไม่มีอะไรเลย เพราะว่าเครื่อง EF เนี่ยมันเป็นแบบว่าเครื่องตรวจจับแม่เหล็กเป็นคนตรวจจับผีนั่นเอง เนี่ยอย่างเช่นอันนี้นะเป็นสังกะสี ขึ้นโอ้โห เขียวนะครับผม มันจะมีหมด6ระดับนะ อันดับแรกมันจะเป็นสีเขียวเข้มๆอย่างเงี้ย ปกติ แล้วอันดับ2เนี่ย เริ่มขึ้นมาแล้ว เริ่มมี แต่อันดับ3เนี่ย เริ่มมาขึ้นนะฮะ ถ้าส่วนสีส้มเนี่ย แล้วมันเริ่มชัดเริ่มชัดเจน ถ้าเป็นสีแดงประมาณอ่อนๆหน่อยอะ จะเป็นเริ่มมากขึ้น จะเป็นสีแดงเข้มอีกนิดนึง เริ่มทยอยแล้วเริ่มแบบเริ่มมากๆขึ้น สีแดงที่สุดเลยครับผม very bad เลยนะฮะ แบบเร็วมาก เร็วละลายมากครับผม เนี่ยผมจะสังกะสีนะ ขึ้น3ขีดนะ นะ 3เงิน นี่โอ้โห หม้อยังมีพลังไฟฟ้าด้วยเหรอวะ เป็นเหล็กนะ อย่างเงี้ย นี่อะไร มันค้าวะเนี่ย โอ้ยตัง <laughs> หมาผมจะตกใจ ไม่มีนะ ตัวนี้ก็ติดกับเหล็ก เนี่ย ไม่ได้ ไม่เจาะ โถขอเดินถุงขออภัย อันนี้ผมเดินจริงนะเนี่ย ไม่เดินเล่นๆนะ กาน้ำไม่มีอะไร สวิตช์ไฟไม่มี ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวผมแค่ถ่ายแค่2นาทีพอก่อน ในห้องน้ำมีบอขอเปิดไฟก่อน ไม่มีนะ ตกใจ ตกใจว่าข้างๆมีบออุ้ย ใช้วางของสามนะ มันไม่มีไฟฟ้ามันจะมาได้ไง คนก็เดานะ ร้านมีอะไรเนาะ พอเป็นเหล็กเท่านั้นแหละ ไม่มีนะหม้อ ไอ้หม้อนั้นมีวะ โอเคนะ ตู้เย็นไม่มีไฟฟ้าหรือมั้ง ไม่มีไฟฟ้าเนี่ยพัดลมตู้เย็นมีไฟฟ้า พัดลมไม่มีไฟฟ้า มันตกจับฟ้าความร้อนหรือมันจับตัวจับสิ่งของวะ สิ่งของอะไรเหล็กจับเลย สวิตช์ไฟสวิตช์ไฟ ไม่ใช่สวิตช์ไฟเป็นปลั๊กไฟนะ3ขีดมีไฟฟ้า บางตัวอาจจะเป็นสีบ้าน ผมคิดว่านะ มันอาจจะเป็นเพราะว่า มี3ขีด ก็แสดงว่ามันมีไฟฟ้า แต่บางตัวอาจจะไม่มีไฟฟ้า นะครับผม ก็ไม่รู้นะทำไม ไม่มีนะ หมดแล้วห้อง ประตูไหมประตูด้ามจากประตูไม่มีอะไร เขียวปัด เขียวปัด ไหนส่องมาเดี๋ยวส่องหมา หมาก็เดินนั่นแหละ โอเคก็พอแค่นี้กันก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ